สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่กำลัง เข้ามาดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ เรา อยู่กันที่ตลาดปลาจตุจักรนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ ระหว่างรอทุกคนเข้ามา เราก็พามาดูปลากัดกันตรงนี้ดีกว่า เนาะ ทักทายระหว่างรอใครที่เข้ามาก่อนก็สามารถเม้นมาก่อนได้นะคะว่าอยากดูปลาอะไร เราจะได้พาเดินไปเนาะสำหรับตลาดปลาตรงนี้นะคะก็ยังมีวันพุธนะยังไม่มีตอนกลางคืนนะคะยังมีเป็นช่วงเช้าอยู่นะคะตั้งแต่ ประมาณ 7-8 โมงสายๆแบบนี้แหละไปจนถึง 4-5 โมงเย็นนะคะ ตลาดปลาลานเร่อย่างนี้นะคะก็มีทุกวันพุธเลยทีเดียวนะใครที่ต้องการดูปลาเยอะๆแบบนี้นะคะมีทุกวันพุธเลยนะคะ ขายฉันเหรอ อ๋อโอเคโอเค โอเค โอเคเรามีพี่พันธ์มาช่วยเราแล้วหนึ่งคนนะตอนนี้เราก็จะมาดูกันแบบ เยอะๆขึ้น นะก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่ดงปลากัดดงปลากัดในตลาดปลา คือถ้าแบบว่าตรงส่วนด้านหน้าเลยนะคะตอนนี้เขาก็กำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำกันอยู่อันนี้นะ ก็มีแบบว่าทั้งร้านเล็กร้านใหญ่ร้านแบบว่าคัดมาเป็นแชมป์เชิมหรืออะไรอย่างนี้นะคะตรงนั้นเนี่ยเห็นไหม ร้านนี้เขาก็กำลังเตรียม ปลากันอยู่นะคะแล้วก็ เดินเข้ามาเรื่อยๆเลย ตลาดปลาวันนี้มีทุกวันพุธนะคะ เปิดตั้งแต่ช่วงประมาณนี้นะคะ ไปจนถึงช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็น นะ แล้วก็ มา ดูกันได้เลยนะคะ คือมีปลาหลากหลายมากเลยสำหรับใครที่ไม่เคยมาเดินนะ จริงๆต้องบอกว่ามีโอกาสอยากจะเชิญชวนให้มาเดินนะคะ เพราะว่าเนี่ยดูปลากัดดูปลาคาร์ฟถุงแบบ ถุงขนาดเนี้ยถุงเท่าหัวเข่า ถุงเท่าหัวเข่าจริงๆ ตัวใหญ่มาก นะ แล้วก็แบบว่ายกแพ็คไปเลยแบบนี้ แล้วก็มีแบบว่าพวกหางยาว เป็นแบบจักรพรรดินะคะ แล้วก็เป็นคราฟแบบคราฟธรรมดา เนาะเดี๋ยวให้ดูปลา แบบใกล้ๆ เดี๋ยวเรายกให้ อันนี้จะตัวใหญ่หน่อย ถุงนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อย ให้น้องอยู่ของน้อง มีกุ้งแคระด้วยนะคะ กุ้งแคระก็จะอยู่ตรงนี้ กุ้ง อันนี้คืออะไรปักเป้าเหรอ ปักเป้าแคะปะ
นี่มันอ้วนหมดแล้วนี่หว่า
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ เห็นในไลฟ์ไหมอ่ะ มันน่าจะมองยากอยู่ประมาณหนึ่ง
คอมเมนต์ไม่ขึ้นหรอ หรือว่าไม่มี
คอมเมนต์ เนาะ น่าจะเดี๋ยวรอ ทุกคนเข้ามาดูแล้วมีแบบได้ยินเสียงไหมคะถ้าได้ยินเสียงแล้วเผื่อเช็คเสียงกันหน่อย แจ้งมานิดนึงนะคะ ว่าได้ยินหรือเปล่า อันนี้นี่ ปลาเสือเยอรมัน ปลาเล็กปลาน้อย ปลาแบบว่าไม้น้ำ ไซส์เล็กๆ นี่ดูปลาหางนกยูงตัวใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆสำหรับไซส์ปลาหางนกยูงนะคะ อุ๊ย
อันนี้ปลาอะไรนะที่ลูกค้าถามหาแล้วก็
ที่ลูกค้าถามใน inbox เมื่อวานเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
เนี่ยตัวนี้ ที่ว่าหลังสีน้ำเงิน
อันนี้ปลาอะไรอะคะ ปลาม้า ปลาม้าฟ้า มันจะเป็นแบบตัวเล็กๆ อันนี้ปลาม้า ปลาทองหัววุ้นแดงๆสวยๆ อ่ะน้องอยู่ฝั่งนี้
ขอบคุณครับ
นี่ โอ้ย ถุงนี้ก็ตัวใหญ่มากจริงๆดูวุ้นอ๋อวุ้นใหญ่มาก
วุ้นใหญ่มาก
มา น่าจะเห็นกันเนาะ
มาแล้วอยากเห็นร้านต้นไม้น้ำ
ฝั่งตรงข้าม ร้านต้นไม้น้ำเดินไปอีก 3-4 ก้าวถึง นะคะวินี่มีแบบ
อ๋อวันนี้มีปลาเหยื่อด้วย
ปลาเหยื่อนะคะแล้วก็มีแบบว่าสิงด้านนู้นเป็นสิง อันนี้เป็นไม้น้ำ ที่มีมาหน่อยนึง นะคะ แล้วก็โน่นตรงนู้นตรงนู้น แวะปลาทอง อันนี้นิดนึง อึ๊บ อันนี้เป็นหัวแบบ ขาวๆ
แพนด้าไหม
น่าจะไหมอ่ะเพราะว่ามันเป็นสีขาวดำ เราก็จะแต่ว่าถ้าใครชอบตัวดำหัวแดงอันนี้ก็มีนี่ เห็นไหมอ่ะเห็นอยู่เนาะ หรือว่าใครชอบตัวขาวหัวดำ อันนี้ก็มีนี่หัวดำ น่ารัก ตัวดำหัวแดงเนี่ยก็คือต้องมาดูนะจะบอกว่าปลาแต่ละอาทิตย์มันจะไม่เหมือนกันดูอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์หน้ามาอีกไม่มีนะจ๊ะเพราะว่า น้องเปลี่ยน ผู้เลี้ยงดูไปแล้ว ใครเอารถมาจอดรถที่ไหนแนะนำให้จอดที่ jjmall นะคะขึ้นไปจอดด้านบนได้เลยนะแล้วก็ ลงลิฟต์มาที่ชั้น1นะคะแล้วก็เดินมาออกที่ประตู3นะคะก็จะออกมาทะลุกับตลาดปลาแบบนี้
ลูกโป่ง
แล้วก็นี่วันก่อนมีคนทักมาถามว่ามีลูกโป่งไหม อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูลูกโป่งด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีแบบพวก5 2 5 4แวะนิดนึง มีแบบไม้น้ำใครถามไม้น้ำ อันนี้มีต้นอะไรบ้างนะคะ
อันนี้เฟิร์นรากดำไอ้เฟิร์นเขากวาง
อันนี้เป็นเฟิร์นเขากวาง
อันนั้นต้นใหญ่อันนี้ต้นเล็ก
อันนี้เป็นต้นเล็ก เป็นไซส์ประมาณนี้ห่างกัน
อันนี้พวกตระกูลรากดำ
อันนี้อะไรนะคะ
รากดำเฟิร์นรากดำ
ราก เป็นอ๋อเป็นพวกรากดำหมดเลย อันนี้ก็เป็นเฟิร์นเหมือนกันนะคะ
ไม้บ้านเราเนี่ยไม้อยู่ตาม ทางใต้เราเนี่ย
เป็นไม้ทางบ้านเราเอามาจาก
ทางใต้
ถิ่นมาจากภาคใต้ ก็คือเป็นประดับน้ำ
อันนี้ของนอกมาจากที่อื่น อารูเบียส
อนูเบียส นะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้เอาไปลงน้ำได้เลยไหมคะ
ลงได้เลย
ถ้าใครเป็นแบบว่า สายที่ชอบพันไม้น้ำก็มาดูได้ตรงนี้ก็มีเนาะ ตรงนี้ปลาทองโอ้ยตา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 ยจะบอกว่าแก้มใหญ่มาก จริงๆอันนี้ ดูแก้มลูกโป่งตัวนี้ซะก่อน มีตัวเดียว จะบอกว่ามีตัวเดียว คือต้องรีบมานะคะ ถ้าใครอยากได้บอกว่าเป็นสายปลาทองที่เป็นลูกโป่งนะ คือ
โป่งใหญ่มาก
โป่งใหญ่มากจริงๆ เนี่ย อุ้ย ใครที่ชอบลูกโป่งแบบนี้นะต้องรีบมานะ เพราะว่ามันมีตัวเดียวแล้วแบบ เขาไปเร็วมากนะ ถ้าใครมาบ่ายๆหน่อยนะ อาจจะแบบว่าปลาแบบนี้อาจจะไม่มีให้ได้ดูแล้วนะคะ ดู
ตรงนู้นอีก
เดี๋ยวก่อนนะ ฝั่งนี้ก็มีอีกร้านหนึ่งร้านตรงข้ามกัน อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งเป็นขาวส้มซะส่วนใหญ่ นะคะ เห็นไหมเอ่ย
ถือกระดาษสีเทามาแผ่นหนึ่งแล้วก็บัง
ต้องตะแคงเหรอคะ ต้อง โอ้ยโดนมือปิดแล้วมันมีเกล็ดแบบเกล็ดของเขาอะเป็นเกล็ดเงาเงาด้วยนะ
แล้วถ้าลูกโป่งแตกอะครับ
อุ้ย
แต่เดี๋ยวมันก็ขึ้น
อ๋องอกเองได้
อ๋อเหรอคะมัน
แต่เห็นเขาบอกว่าต้องเจาะให้มันแตกทั้งสองข้างไหม มันจะได้งอกเท่ากัน
อุ้ยแล้วมันไม่เจ็บหรอ
ไม่เจ็บมันเป็นวูนิ่งเฉย
อ๋อไม่แต่คือมันคือเป็นสิ่งธรรมดาที่มันมีแก้มขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า
ๆมันไม่มีเส้นประสาทไง ไม่เป็นสายพันธุ์
เป็นสายพันธุ์ของเขาอยู่แล้ว ต้องรีบมานะคะน้องตัวนี้ยังอยู่ วันนี้น้องอาจ ก็ได้ เพราะว่าน้องมีตัวเดียวเลยลายแบบนี้มีตัวเดียวเลยนะคะพี่พันธุ์ดูตรงนี้หน่อยสาหร่ายหรือเปล่าต้นมอส อันนี้เป็น
มอสครับ spiky moss Christmas moss
เป็นมอสต่างๆ
เป็นมอสถ้าถุงใหญ่ที่เป็นเฟิร์น
เป็นเฟิร์นก็ถุงใหญ่อันนี้เป็นมอสถุงเล็ก เป็นเฟิร์นจะเป็นถุงใหญ่อย่าง เนี่ยอู้หล่น มา
หยิบไปเลย
นี่ เป็นถุงๆแบบนี้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าน้ำเกาะถุงนะแต่ว่าคือเขาก็มีทั้งแบบว่ามาเป็นกิ่งที่มาพร้อมกับต้นเลย นะคะเอาไปประดับตกแต่งตู้ปลากันนะ แล้วก็แต่อันนี้ก็ยังมีแบบสิงญี่ปุ่นที่มันเป็น สายแบบหลายๆสีอ่ะ5สี เนี่ยอันนี้ก็มาเป็นคู่เลยให้ดู ใครชอบแบบว่าตัวลายลาย สายสิงอันนี้นะคะก็มีแล้วมีแบบว่า เป็นฮอลันดาตัวนี้5สี อันนี้มีปลาเข็มด้วย ปลาเข็มที่อาทิตย์ก่อนเราถามว่าอันนี้คือปลาอะไรคะ <laughs> อาทิตย์นี้เรารู้แล้วนะคะว่าอันนี้คือปลาเข็มตัวแบบว่า ไซส์เล็กๆเลยนะ ปากแหลมๆแบบนี้นะคะ เป็นปลาเข็มแพลตตินัม ส่วนทางด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นสิงเหมือนกัน สิงญี่ปุ่นอันนี้ มีแบบว่าโหนกกลมๆแต่ว่าน้ำสีฟ้ามันจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะสำหรับในซอยนี้ แล้วก็มีเนี่ยเผื่อบางคนเขาอยากดูปลาบอลลูนไหมพี่พันธุ์ เนี่ยปลาบอลลูนปลาสอด ปลาสอดคูริโกะอุ้ยอันนี้ตัวใหญ่มาก มันหลอกตาหรือเปล่าใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งกุ้งอีกอ่ะ
แพลตินัมนะ
ใช่ ไม่ต้องยกก็ได้เนาะไม่ต้องยกก็น่าจะเห็นเนาะ ตัวใหญ่มากจริงๆเนี่ยถ้าเทียบกับ นิ้วโป้ง ประมาณนึงเลยอ่ะ เป็นแบบไซส์ใหญ่ อันนี้ปลาเป็นปลาสอดอันนี้มิกกี้เมาส์ บอลลูน อันนี้บอลลูนรวมสี อันนี้น่าจะเป็นปลาหมอเอ้ยหรือกระดี่กระดี่ ใช่ไหม น่าจะใช่ เสือสุมาตราหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม นี่อันนี้เสือสุมาตราถ้าใครอยากได้ยกถุงก็มีนะคะ ทักกันเข้ามาได้สำหรับใครดูแล้วสนใจอะไรยังไง เน้น inbox นะคะเพราะว่าหน้าเพจเราไม่สามารถตอบคำถามบางอย่างได้เพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดของ Facebook นั่นเองนะคะ ไม่ใช่แอดมินไม่ได้อยากตอบนะแอดมินอยากตอบแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวแวะนิดนึงนี่ในตลาดปลาจะมีพวกแบบ exotic pet ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้องเต่า กิ้งก่าแต่ว่า อ่ะนี่มีคนถามหาไอ้น่ะพวกหมาน้ำ หมาน้ำนะคะนี่ซาลาแมนเดอร์หมาน้ำต่างๆใดๆมีแบบว่าตัวสีชมพูสีดำ อยู่ข้างในนะคะล็อกตรงเนี้ยที่เราให้ดูอยู่ตรงเนี้ยร้านเขาเปิดทุกวันนะคะมีตัวสีเหลืองด้วยพี่ฟัน ข้างใน เห็นไหมอ่ะ ร้านเขาเปิดทุกวันนะคะก็คือใครสนใจพวก exotic pet แบบนี้มาดูกันได้นะคะ ไหนวันนี้แวะดูเผื่อมีปลาอะไรแปลกๆจากร้านนี้ปกติร้านนี้ก็จะเป็นปลาแบบร้าน แม่น้ำที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มี ปลาหลากหลายมากๆเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เหมือนปลากรายเลย <laughs> อันนี้เหมือนปลากราย ปลากรายปะคะ เนาะปลากรายดำ อันนี้เป็นปลาแรด อันนู้นน่าจะเป็นปลาดุกไหมอ่ะ
นี่สวาย
อันนี้สวาย ส่วนอันนู้นฉลามหางไหม นะจ๊ะ เดินดูกันไปเรื่อยๆนะ
มีปลาบู่ด้วย
ต้องร้องเพลงไหมอ่ะ ปลาบู่นะคะตรงนี้ นี่จริงๆจะบอกว่าที่พื้นอ่ะ ยังมีอีกเยอะมากเลย ที่เราแบบว่า ไม่ได้ยกขึ้นมาให้นะ นี่มีถุงใหญ่ปลาถุงใหญ่เขา วันนี้เรามาดูว่าปลาถุงใหญ่เขามีอะไรบ้าง วันนี้มีปลายี่สกที่เป็นถุงใหญ่ของเขานู่นอันนี้มีแบบหลายอันเลย แล้วก็มีกระโห้ค่อนข้างหลายตัววันนี้มี1 2 3 4 5 6 ตัว ประมาณนี้ ปลากระโห้ตัวใหญ่มาก แล้วก็เทพานะคะ อันนี้คือเต่าไหมอ่ะหรือตะภาพ ดู ก็คือใครมา ขับรถมาจอดรถได้ที่ jjmall นะคะ แล้วก็กดลิฟต์มาเดินออกมาทางประตู 3 ก็จะเจอกับตลาดปลาแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าใครนั่งรถมานั่งรถMRT มาด้วยรถตัวเองนะคะ ก็สามารถนั่งลง MRT ออกสถานีกำแพงเพชรนะคะ ทางออก 2 แล้วก็เดินมาตามถนนนะคะ ย้อนกลับมาแล้วก็จะเจอตลาดปลานะคะ อยู่ข้างๆ jjmall นะ อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นิดนึง เป็นปอมปลาดัว อันนี้เป็นร้านประจำนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะ ร้านประจำ อุ้ย นะคะ หรือว่าถ้าใครนั่ง MRT นะคะ ก็จะMRT เราบอกไปแล้วว่าลงสถานีกำแพงเพชร 2 นะ กำแพงเพชรทางออก 2 แต่ว่าถ้าใครนั่งรถBTS ลงสถานีหมอชิดนะคะ แต่ว่าเดินเข้ามาไกลนิดนึงนะ มาทางพิพิธภัณฑ์เด็กนะคะ เดินมาเรื่อยๆเลย ก็จะเจอกับตลาดปลาจตุจักรตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน เข้าไปร้านเจ๊จือใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาร้านไห่ตือนะคะ ร้านนี้ก็จะอยู่ที่โซนห้องเช่า
ฮัลโหลครับ
โซนห้องเช่าตรงนี้นะคะ เปิดทุกวันเลยอ่ะ เริ่มต้นจากปลาทองริวกินตรงนี้ก่อนตัวใหญ่มากเลยจริงๆ อันนี้ปลาออสการ์ แล้วก็ นอกจากปลาแล้วอาส่องนิดนึงคร่าวๆก่อนละกันเนาะตรงนี้ก็ยังมีพวก ผลิตภัณฑ์อุปกรณ์เลี้ยงนะคะต่างๆแล้วก็ปลามังกรเงินปลาตะพัดอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ อันนี้อินซีเน็ตหรือเปล่าใช่ไหม น่าจะใช่ใช่อินซีเน็ตตัวใหญ่ๆตัวใหญ่มากนะ อ่ะเทียบกับขนาดฝ่ามือ ฝ่ามืออยู่ตรงนี้ ประมาณนี้เลยตัวใหญ่มาก ตู้ใน ตู้ใน ตรงนี้ มี มังกร อโรวาน่า นะคะ แล้วก็มีพวกแบบว่าพรีเมียมที่เป็นแบบน้องเต่า อยู่ตรงนี้ แต่ว่าที่อยากให้ดูพามาดูอีกหน่อยก็คือฝั่งตรงข้ามกันนะก็จะมีแบบว่า ปลา หลากหลายเลย อันนี้เป็น tiger เราไปฝั่งนู้นกัน ตัวใหญ่มากปลานกแก้วหรือเปล่า อันเนี้ยปลานี้แปลก อันนี้คือปลาอะไรอ่ะ ปลาแปลกๆเนี่ยร้านเนี้ยมีเยอะ นี่พี่พานมีมังกรแบบไซส์ไอ้นี่ด้วยนะไซส์เท่านิ้วก้อยอ่ะเนี่ย
เออ
ลูกปลามังกรไซส์เท่านิ้วก้อยจริงๆตัวเล็กมาก
นี่มังกรขาว
อ๋อ ใครสนใจอยากดูอ่ะอันนี้
นี่ก็มังกร
มังกรเหมือนกันแต่ว่ามันใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ก็ เทียบกับนิ้วก้อยแล้วก็ประมาณนี้
เยอะมาก
เนาะ ปลา อันนี้น่าจะเป็นออสการ์หรือเปล่า ตัวนี้ตัวอื่นเริ่มไม่แน่ใจแล้ว มีซักเกอร์เผือกแล้วก็เป็นตัวสั้น ให้ดูตู้นี้นี่ ข้างหน้าเขามีเต่าด้วยนะ เดินทะลุออกมาตรงนี้ มีนกด้วย ต้อนรับทุกคนจากทางฝั่งนี้อยู่ ข้างนอกก็จะเป็นเต่ายักษ์สุคาต้าอะไรไป นะคะสำหรับตรงนี้ก็คือร้านเจ๊ตือหรือว่าร้านไห่ตือนะคะ ก็จะเปิดทุกวันเลย นะ ใครที่มาตลาดปลาก็มาได้ อยู่ตรงข้ามกับตรงสวนสมเด็จ นะคะ แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้ได้ นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาออกไปดูตรงในส่วนของ ตลาดปลาลานเร่ต่อนะคะ ทุกวันพุธก็จะมีตลาดปลาลานเร่ สำหรับร้านนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งในตัวข้างในของโซนห้องเช่าเนี่ยยังมีอีกหลายห้องเลยนะ วันก่อนเห็นลงรูปปลาทะเล ปกติอ่ะจะไม่ค่อยเผื่อแบบ คนไม่รู้ว่าที่เราอ่ะมีปลาทะเลด้วย นะ ก็คือมาหา ดูกันได้เดี๋ยวก่อนนะ เราจะออกไปทางไหนดี ทางนี้ไหม ทางนู้นดีกว่า ทางนู้น ทางนู้น เดี๋ยวก่อนออกไปพาดูข้างในกันนิดนึง นะคะ ข้างในเนี่ยตรงนี้ก็ยังมีแบบปลากัดที่เขายกถุง ขาย ยกถุงแบบนี้นะคะ มีแบบว่าแพ็คมา 20 ตัว 20 ตัว 50 ตัว แล้วแต่ไซส์ เอาถุงขาวๆเราจะได้มองเห็นกันนิดนึง อันนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เขาน่าจะรวมเป็นแบบว่าสีเดียวมาเลย ขอดูหน่อยนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับปลากัดยกถุงที่ถามกันมาว่ามียกถุงหรือเปล่า มีนะจ๊ะ มีทั้งแบบยกถุงและไม่ยกถุงเลย ทีเดียวข้างในแอบเห็นตั้งๆตรงนั้นก็คือ ตรงนี้เป็น หางนกยูงแบบคัดเกรด ดูหางซะก่อน เอาจริงๆบางคนอ่ะเดินมาไม่ถึงข้างในนี้นะ เพราะว่าเดินแบบว่าเลนนอกกันหมดเลย ถ้าเดินเข้ามาเลนในนะคะ ก็จะมีอีกร้านหนึ่งที่เขามีปลาหางนกยูงที่มันเป็นแบบปลาเกรดแบบนี้นะคะ อยู่ แล้วดูหางสิ ส้มขนาดนี้ สวยมาก อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ใครต้องการมาตลาดปลานะคะ ก็มาได้ทุกวันนะคะ ในโซนห้องเช่า แต่ว่าตลาดปลาแบบนี้เราจะมีทุกวันพุธนะคะ ช่วงเวลาที่แนะนำมาตอนนี้ก็คือช่วงสายๆประมาณแบบ 8-9 โมงนะ คนกำลังคึกคักแล้วก็มาถึง สักไม่เกินบ่าย 2กำลังดีนะคะ ปลากำลังมีให้ดูหลากหลายและก็เยอะนะ สำหรับใครที่สนใจอะไรก็ inbox เข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ ช่วยดูแลแล้วก็ตอบคำถามนะคะ เผื่อใครต้องการที่จะแบบว่าอยากดูปลาอะไรแบบนี้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะอ้ออีกนิดนึงจะบอกว่าเพจตลาดปลาเรามี TikTok นะ ใครอยากดูคลิปต่างๆนะคะ ก็ไปติดตามที่ TikTok กันได้ ชื่อเหมือนกันเลยทั้ง 3 อย่างทั้ง IG ทั้งอะไรอย่างนี้ Facebook ก็อย่าลืมกด See First ด้วยนะคะ เราจะได้เห็นการทุกการเคลื่อนไหวและการติดตามสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ